อุ่นเก่งผักขี้เหล็กครับ อุ่นได้ที่แล้ว นั่งกิน รอไปเรื่อยๆ อากาศที่สุโขทัยมันหนาว เออ
เย็นจะเยียบเลยบ่
เย็นใจไว้
อืม
เย็นใจไว้ หนาวไปลดไปแล้วไปเลิกเลยหนาวเรื่อยๆแต่ก็ดีแล้วล่ะชอบอากาศแบบเนี้ย ตุ่มผมเหมาะ อืมใช่กะ บ้านคุณหนาวอ่ะ ฝ่าย
หนาว
ฝ่ายบางคอยน่ะ
อืม
อืม
สามพื้นเลย
เวอร์บ้าแต่ผืนผืนเดียวหน้าบางๆ
ผมห่มสามพื้นเออ จะเรียนว่า
โห เนี่ยนักแตะนักบานแบบ
อืมมันหนาวเฮ้ย
ลมจอยมากอ่ะ
อืม หมูไม่ติบังอ่ะ
ได้เนาะ ลมพัดมันก็เย็นใช่ปะ
อืม
อ๋อเขาขายขายข้าวเจ้าลำกะ
อืม เดี๋ยวข้าวกันยัง หมูทอด
กินหมูทอด กินแบบง่ายๆแหละไม่ต้องอย่างมากมาย
อืม
หมูทอดกับข้าวเหนียว อืม มีปอ
หมาก็มี
ผมว่าจะไปทำกันทำงาน ที่ไหนแนวไหนผมมีรายได้จ้ะ กินแบบง่ายๆไปก่อน
อืม
อืม ฮะมันข้าวเจ้ายังอ่ะ มันข้าวเจ้ายัง
อืมอืมกินแล้ว
มันจะตั้งไว้จะจะมัน มันจะทีขึ้นมาเหรอจบครับ
หมุดเฉยเลย เอาไปหัวจะแหกแตกแหกเต้นเลย
ไม่อย่าง
<laughs> กินของหมดหรือเปล่า
มุดเนี่ย
แหกแตกแหกเต้นเลย
เทเลยเอาเทท่านเทหงแล้วท่านลาถ้วยมานี่
อืม เท่ไหน